หวานหวานอยู่
อืม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราพามากินอะไร
ผัดอะไรวะเธอคะน้าแม็กซิโก
จะเรียกว่า เอ่อ ต้นผงชูรส หรือคะน้าแม็กซิโก หรือผักไชยา หรือ
อันนี้ท่องมาเลยนะเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
อ๋อ
หรือผักไชยาแล้วก็หรือใบ ใบ อะไรนะ
มะละกอกินใบใช่ไหม
เออ <laughs> แต่ไม่ใช่ฉันทำมาหากินเลยนะ
เออ เอา ฉันก็รอเธออยู่เธอจะไปสะดุดที่ไหน
เธอมีแต่ มีแต่เธอรอซ้ำเติมฉันน่ะ ไม่เคยแบบฉันช่วยแบบ
เอาก็นี่ไงช่วยอยู่ไม่ช่วยตรงไหน
วันนี้เราก็
เอาเอาช้อนส้อมมาคู่เดียวติ
<laughs> กินด้วยกัน <laughs> ขี้เกียจล้าง
ใครล้าง
<laughs> จะบอกว่า อ่า ผัดน้ำมันหอยนะคะทุกคน เราใส่แค่ อ่า น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาล แค่นั้นไม่ได้ใส่ผงชูรส เพราะว่าผงชูรสอยู่นี่ <laughs> มา
จริงหรือเปล่า
ฉันให้เธอชิมเอา ให้เธอชิมก่อน
ชิมูบอก
ครั้งแรกเลยนะทุกคน เพชรบอกว่าเพชรน่ะอยากลองกิน นางก็ไปหาเก็บมาให้ สุดยอด number one
เธอว่าฉันจะไปรักนะบอก
ไม่ได้รัก
กินยังไงวะ
กินยังไงแหละ มันคะน้า เป็นยังไงมั่ง
อืมจะแบบหวานหวานอยู่
อืม มันก็
มันก็เหมือนคล้ายๆผักกาดเนาะกวางตุ้งอ่ะ
ไม่มีรสชาติเนาะ อืม
ไม่ ถ้าเราปรุงเครื่องมันก็อาจจะจัดจ้านไงแต่นี่แบบว่าเราผัดแต่น้ำมันหอยก็เลยแบบยอดอ่อนๆเลยเนาะแต่ว่าเวลาเก็บนี่คันมากมันมันมีขนอยู่ตรงใบอ่ะ
ขาดข้าวเนาะ
อืมอืมก็เขาบอกแล้วว่าเขาจะหุงไม่เป็นไรหรอกเราไม่เน้นข้าววันเนี้ย
เหมือนคะน้าไหม
อืมไม่คะน้ามันจะขมนิดนึง
มันจะมีกลิ่นเนาะ
แต่ว่ามันก็ไปฝั่งคะน้าอยู่แต่ว่า
อันนี้ไม่มีกลิ่น รสชาติออกหวานนิดนึงเนาะ
จะว่าเหมือนกวางตุ้งก็ได้แต่มันจะหวานก็อร่อยอยู่นะเธอเขาว่าใช้ได้อยู่ครั้งแรกน้ำนัวจังวะ อืมสดน้ำผัด
สดปานแกงเนาะ อืมอร่อยเหรอ
เพราะว่ากินกับข้าวอยู่นี่ได้เลยแหละอร่อยเลยแหละ
อืม เนี่ยต้นอวบๆเลย
ยอด
ยอดอวบ
ขออนุญาตใส่มือ
ๆอืม
อืม ตามด้วยหมู
อืม ขมไหม
ไม่ไม่มีรสชาติขมเลย เพราะว่าอร่อยอ่ะถ้าลวกกินกับน้ำพริกก็น่าจะอร่อย
จะบอกว่าสรรพคุณเยอะมาก
วิตามิน เอ ถึง แซด ลดคอเลสเตอรอลบำรุงหัวใจมีไหมเมื่อกี้นั่งอ่านเมื่อกี้เออ
อร่อย
จริง ย้อนหลัง เก็บมากินกับน้ำพริกบ้างเนาะ น้ำพริกกะปิ ถ้าเคี้ยวไปบางทีถ้าตรงไอ้ท่อนใหญ่ๆแบบนี้ก็เหมือนแบบหน่อไม้อยู่นะ
อืม ตอนแรกคิดว่ามันจะขม
อืม ไม่น่าล่ะ เขาชอบเก็บไปกินกันเนาะ
อืม
แถวเราอยู่มีเยอะมากเลย
มันยิ่งเก็บยิ่ง
ยิ่งแตก
อืม
ยิ่งยิ่งได้ฝนด้วยเนาะตอนนี้เนาะ
อืม อืม
อืม
สับ
จัดว่าเด็ด
อยากกิน อยากกินอะไรก็ได้กิน
ใช่ไหม ถ้ามันเป็นชั้นนี้ไม่น่าด้านพอนะ เธอทำยังไงมันถึงกรอบ มีเคล็ดลับไหมคะ
ไม่ได้ถ่ายให้ดู ยุ่งอยู่
ขายแต่ตอนปอกบอกก็เห็นเธอมาตั้งอยู่
ใช่ ตอนแรกอะ ตั้งน้ำใช่ไหมใส่เกลือช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำมันช้อนหนึ่งแล้วก็เอาไปลวก
<laughs> อืม
แล้วก็เตรียมน้ำเย็นไว้น็อก
อันนี้ลวกก่อนค่อยมาผัดเหรอ
ใช่
ก็คือผัดแค่ให้มันเข้าเครื่องเฉยๆใช่ไหม
ไม่ใช่ อันเนี้ยลวกเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
น็อกน้ำไว้รอใช่ไหมแล้วก็มาผัดนี่รอเสร็จแล้ว ก็มาราดเลย
อืม ผัดแต่หมู
อืม
อืมไม่งั้นเขาว่าเดี๋ยวมากินกับน้ำพริกบ้างดีกว่า วันหลังเปลี่ยนเมนู รอติดตาม กินกับน้ำพริกกะปิเนาะ ไข่เจียว
แถวเราปลูกเยอะมากเนาะ
อืม เราเห็นในคลิปเนาะที่ว่าต้นนี้หรือเปล่าที่เขาตัดแล้วเขาเอามาทำเป็นแซกโซโฟนปากปู
อืม อืม ยางเยอะ
โอ้ย
ครับ
แซ่บอีเหละ จัดประเด็ด
หืมหืม
อืม
ตกนะตกนะ อร่อยมากทุกคน
แซ่บอีเหละ
หืม น้ำตาลสดเยอะๆจ้า
ไปคั้นมาจากไหนคะ อืม
ชลบุรีค่ะ ชลบุรีก็แค่ปากซอยอะ
ถ้าจะไปไกลแค่ไหนก็แค่ปากซอยค่ะ
ไป
ทำไมต้องมาตั้งบังหน้าฉันด้วย
<laughs> ให้เธอกิน อืม มันตัดนะ
มันเป็นธรรมชาติของคนเราที่อิ่มแต่มันก็ต้องมีบ้าง ค่ะสำหรับวันนี้หมดแล้วผัดน้ำมันหอยต้นผงชูรสเรียกผงชูรสดีกว่าเนาะง่ายดี
หายไปในพริบตา
หายไปในพริบตาอร่อยจริงๆทุกคนกรอบ
อืมอร่อยฉันฉันว่าฉันอะทำอร่อยด้วยแหละ
ให้เครดิตเธอก็ได้ เราติดตามเมนูน้ำพริกกะปิ นะทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะมา ทำคลิปให้ดูเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
แตงบ๊ายบายเนาะ